สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่จะใช้ในการสร้างชื่อเล่นนะครับที่โดดเด่นด้วยสไตล์และบุคลิกภาพของเพื่อนๆเองนะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้ในเกมหรือบัญชีเครือข่ายโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ยู บี จี ฟีฟาย rov TikTok หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับเราสามารถสร้างชื่อได้แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ซ้ำใครแอปตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับแล้วก็ไม่มีโฆษณาขึ้นให้รกตาตอนใช้งานด้วยแล้วเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับในช่องว่างๆนี้ให้เพื่อนๆทำการพิมพ์ชื่อนะครับที่เราจะตั้งนะครับสมมุติว่าผมพิมพ์เป็นนะครับ Easy Android นะฮะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะที่ปุ่มสร้างนะครับ เมื่อแตะแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับก็คือรูปแบบของชื่อนะครับที่แอปเนี่ยทำการ generate หรือสร้างออกมาให้เรานะครับอ่าเราก็สามารถเลื่อนดูนะฮะอันนี้เป็นการสร้างข้อความแฟนซีแล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการตัวไหนนะคะก็สามารถกดที่ รูป เนี่ยนะฮะเครื่องหมายนี้นะครับในกรณีที่ต้องการ Copy ไปใช้นะครับ แต่ว่าถ้าจะแชร์ก็อันนี้ถ้าจะ Favorite นะครับก็รูปหัวใจนะครับสมมุติว่าเรากด Copy นี้นะฮะเพื่อนๆสามารถเอาไปแปะได้ที่ทุกแอปทุกเกมเลยนะครับหลังจากตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นแท็บที่สองนะครับต่อไปก็คือในเรื่องของการสร้างชื่อนะฮะสร้างชื่อตรงนี้นะครับก็อันนี้เราสามารถทำการใส่สัญลักษณ์ต่างๆได้เองนะครับสมมุติว่านี่นะครับ ที่เราจะใส่เราก็สามารถกด ไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดู ตรงนี้จะสามารถทำการเลือกเอ่อตัวอักขระพิเศษต่างๆเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็กดคัดลอกนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากดูเทรนด์นะครับว่าเออ ข้อความแบบไหนที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะฮะรูปแบบแบบไหนให้กดมาที่รูปไฟนี่นะครับเราจะเห็นข้อความต่างๆนะครับนี่นะฮะก็จะเห็น แนวโน้มนะครับความนิยมนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกจากในนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่เราต้องการจะใช้งานสมมุติว่าผมเลือกอันสุดท้ายเนาะอ่านี่นะฮะท่านี้เราก็สามารถทำการแก้ข้อความแล้วใส่ ตัว อักษรที่เราต้องการนะครับลงไปได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งแล้วเราก็สามารถกดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ใครที่ต้องการใช้ข้อความสำเร็จรูปนะครับให้แตะมาที่ ASCII นะครับตรงนี้นะฮะ อ่า ASCII ตรงนี้ก็จะมีการจัดหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับว่าเป็นข้อความศิลปะแบบไหนนะครับวันเกิดนะครับการทักทายต่างๆนะครับการเฉลิมฉลองนะครับโรแมนติกสัตว์ อาวุธนะครับใบหน้านะฮะแล้วก็แบบอื่นๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเมนูนี้ก็เป็นเรื่องของการลบโฆษณาแล้วก็ปลดล็อกต่างๆนะครับซึ่งแอปตัวนี้นะครับก็สามารถโหลดมาใช้งานกันได้ฟรีเลยนะครับจากใน App Store และก็ Google Play Store นะฮะแต่พวกข้อความที่เป็น ASCII ต่างๆนะฮะที่เขาทำข้อความสำเร็จไปแล้วอาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการปลดล็อกนะครับอ่าก็ ลองโหลดมาใช้งานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ